เอ้ยเจอพี่จัดเอ้ยเจอพี่จัดพี่จัดหนีมาเนี่ย เฮ้ย
พี่คุณหมอด้วย
จริงเหรอคุณหมอคือใครอ่ะ
คุณหมอคือเขาแต้มสองหมื่นสองหมื่นเจ็ดครับ
อู้แล้วเป็นโนแต้มเท่าไหร่อ่ะ
ของผมหมื่นเจ็ดหนึ่งร้อยครับ
อู้สองหมื่นเจ็ดห่างกันเป็นหมื่นเลยนะคุณหมอคุณหมอเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะคุณหมอก็หล่อไหมอ่ะ
โอ้โหดมาก
<laughs> โอ้แต่พี่เจอพี่จัดบ่อยนะร่างทรงเออใครจะไปรู้อาจจะเป็นพี่จัดเล่นก็ได้ปกติพี่จัด stream เวลานี้ไงสุกสี <laughs> เออพูดแล้วก็คิดถึงพี่จัดเนาะพี่จัดเขาไม่ได้มากรุงเทพเลย มีคนมาหลังเราตัวหนึ่งด้วยอ่ะตรงเนินอ่ะไอตัวนี้มันลงตรงไหนอ่ะใช่ไหม
นี่นี่นี่พี่อยู่อยู่อยู่ตรงนี้
<laughs> วิ่งออกมาตั้งนานสรุปไม่เจอใครเลยสุดยอดแสดงว่าต้องมีคนลงสุสาน ไม่รู้ว่าเจ้าเฮ้ยมันบวกกันอยู่ใช่ปะ
พี่มันบวกกันอยู่บวกกัน
วิ่ง
น่าจะน็อกปะ
ดาวดาวดาวพี่
เออ วี เอส เอส สองกระบอกมันอยู่ตรงรั้วอีกตัวนึงอ่ะตรงรั้วทางวิ่งไปเครื่องโดดอ่ะไม่เล่นสไนเหรอแหมพูดเหมือนลงมาปุ๊บเจอปั๊บอะไรอย่างงี้หายากนะเดี๋ยวนี้บอกก่อนสไนอ่ะไม่ได้หากันง่ายๆเออดอกแค่กระบอกเดียวนะครับว่าได้หาง่ายๆเด้อน้องชาย
ผมคว้าดับดับดับหนึ่งกระบอก
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคเขาไม่เปิดไมค์เปิดได้นะพี่ไม่กัดนะน้องชายเอาจริงเพราะถ้าเหมือนแบบพี่จะกัดเขาถ้าถ้าเขาเปิดไมค์อ่า <laughs> พี่ไม่มีเหรียญแล้วหรอแลกของแต่งปืนหมดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นกับพี่ไข่ต้มหรอไม่ไข่ต้มไม่ได้มาคือถ้าไข่ต้มจะได้กับพี่ไข่ต้มก็ต้องมาพี่ก็ stream ทุกวันน่ะถ้าไข่ต้มบอกมีตัว เอ้าอยู่ดีๆมันหาย เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นมันพี่ไหมโอ้ยนี่
นี่ฮักเฮรูรักที่วิวห้าสิบมานี่ฮะพี่วิว
เอ้า เฮ้ยหายละทำไมมันสุดระยะทุกคนเอ้ามันว้าบอหรืออะไรเอ้างง <laughs> เฮ้ยผีหลอกเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งแปลกๆทำไมมันวิ่งแล้วมันก็ไม่ผ่านพี่แล้วมันก็ลงไปเลยอ่ะมันหนีใครอ่ะมันไม่ได้หนีพี่หรอมันวาร์ปใช่ไหม อ้าวอันนี้อะไรเนี่ย เจ็บอ่ะ เออนัดเดียวมีอีกมีอีกนะบ้านชุบบ้านชุบ โอ้ยยังไงไอ้นั่นน่ะ
พี่วิวพี่วิว
ที่พี่ยิงไม่
คาไม่มีของ
เอ้ยไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละเออคาคาไม่มีของแต่งแมวไอ้มีตัวนี้มีตัวนี้มีตัวนี้ มันว่าป้าไปตัวเนี้ยอยู่ไหนวะ มันวิ่งอะไรของมันวะพี่ยิงมันไม่โดนเลยอ่ะหายอีกละอุ้ยงุนงิดใช่เหรอไดโนยิงพี่จัดเหรอยิงตัวพี่จัดเหรอพี่ไม่เห็นเห็นเลยนี่พี่ตั้งใจเล่นมากนะทุกคน
ใช่เหรอพี่
ไม่รู้คนดูบอกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมีตัวมีตัวไอ้นั่นหรือเปล่าไม่ใช่เออไอ้นั่นแหละนั่นแหละไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละพี่ไม่กล้า เออยิงมันไม่ตายไอ้บ้าเอ้ยงงเอ้านั่นไงไอ้นั่นเนี่ยไอ้นั่นยังไม่ตายเฮ้ยมันตายยากจังเลย อ้าวไม่ใช่ไอ้ตัวหลังเสาเหรอไอ้นั่นแหละที่พี่ตามหามันมานานมากไอ้ชุดไฟเนี่ย มันวาร์ป โอ้ยไอ้นี่ตายยากเนาะหรือมันมาเป็นตี้วะทุกคนเฮ้ยเอา เอ็ม โฟร์ ของแต่งบ้าเอาไปเลยไอ้นี่แหละที่ไม่ตามหามานะที่มันยิงเราน็อกเนี่ยนี่มันต้องจะเจ้าแล้ว วิ่งไล่มันเป็นผีเลยเมื่อกี้พี่ยิงพี่จัดอ่ะพี่จัดทุกคนเลยแหมข้างล่างมาข้างล่างมาไม่นะเออ
เนี่ยใช่พี่วิวใช่ผมผมให้พี่ผมย้อนย้อน stream
น็อกหนึ่ง
ใช่
ใช่เหรออ้าวเหรอโอ้ไปทำแต้มพี่จัดล็อกโอ้โห เขาแยกกันเล่นแรงแกนเดี๋ยวนี้เขาแยกกันเล่นเราเก็บชิวๆคนนึงก็ชุบชิวๆ สิบสี่คนเฮ้ยนั่นไงมีตัวข้างหลังเราตัวหนึ่งเห็นในโดรนเมื่อกี้ขอบขอบวงอ่ะมันเขียวมั้งอ๋อตู้ชุบชุบอีกแล้วเหรือเฮ้ยโอ้โห ไม่น็อกได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ย อืมเกือบตาย
พี่นี่แหละน่าจะพี่จัดเนี่ยคนนี้ที่ผมที่ดาวอยู่
อืมเสื้อขาวอ่ะเกือบน็อกอ่ะโดนนัดที่สองไม่น็อกได้ไงวะงงเหมือนกันมันถอยออกวงเฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นป่ะนัดแรกโดนนัดที่สองก็โดนเขาปั๊มยาเหรอโคตรไวอ่ะไอตัวเสื้อขาวอ่ะพอมันเปิดโคโน่ปุ๊บนัดที่สองไม่ตายเฉยเลยโดนชนทุกคนเออผมโดนรถชนนะขาหักเลยเนี่ย
นี่ไงพี่จัด
ผมโดนสามหนึ่งเลยพี่
เออเดี๋ยวไปดักวงมัน น็อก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  ขอกระสุน S I S M G หน่อยมีปะ ขอขอกระสุน เอส เอ็ม จี หน่อยมีไหมอ่ะ มีปะ
เน็ตผมปิงแป๊บนึงนะพี่วิว
โอเค ได้เลยลูกพี่ขอกระสุน เอส เอ็ม จี มีแปดนัดออก้ามีปะไม่งั้นพี่จะช่วยไม่พี่จะช่วยตัวเองไม่ได้แง มีไหมไม่มีใช่ไหม มือพี่สั่นทุกคนเกมแรกของวัน บ้านสองชั้นบ้านสองชั้นมีตัวไม่มี เอส เอ็ม จี เหรอเออจะร้องไห้ อ้าวอ้าวปหก เฮ้ย โอ้โหไอ้หนุ่ม เอส เอ็ม จี หมดแล้วด้วย โดนไปร้อยหกห้าเอามันโดนไปร้อยหกห้า เออชุบพี่ มีกระสุน เอส เอ็ม จี
อยู่หลังไอ้วอลม่วงอะพี่ตัวเดียวเลย
ผู้หญิงพี่เห็นละ อ้าว อ้าว อยู่ไหนวะ
พี่หมอพี่หมอ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เอาพี่จัดเนี่ยพี่จัดพี่คนนี้
โอ้ ล็อกผมล็อกผมล็อกโอ้โหเป็นครั้งแรกที่กดชนตี้สตรีมเมอร์แล้วชนะอ๋อเคยชนะต้นกล้าทุกคนแต่ไม่ได้ยิงต้นกล้าเองนะ บี เอ็ม เอ็กซ์ ทู แบก ทุกคนปรบมือให้ผมหน่อย รักพี่จันนะคะ มีมือสั่นทุกคนพอรู้ว่าเจอตีพี่จัดมือสั่นถึงจะไม่ไม่รู้ว่าตัวจริงหรือเปล่าแต่ก็มือสั่นนะครับทุกคน <laughs> ไอตัวนี้นี่หว่าไอตัวตั้งแต่ต้นเกมที่พี่ไล่ตามเขาอะใช่ไหมทุกคนที่มันวับวับอะคนนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้มันกระโดดยิงใส่พี่ไอจุดลายไฟอะใครอยากเล่นด้วยเข้ามาเลยทุกคนมามามาแปดห้าหกหกเก้าแปดหนึ่งแปดห้าหกหกเก้าแปดหนึ่ง
You are so cute, baby. I want you by my side. Can you my lady? Please you love it, love me tonight. ถ้าฉันจะขอให้เธอมาอยู่กับฉันเธอได้ไหม ก็เธอน่ารักฉัน